คุณครูบอกอินว่ามันนั่งนุ่งอันนี้อะไร
เออเพิ่นถามดินว่ามันยังอันนี้น้ำแก้มนี่แล้วดินว่าเพิ่นได้ดอก
ลุงก็ไปเที่ยว
โอ้เพิ่นว่าอันดินบอกเพิ่นว่ายุงครบ
คุณครูบอกว่ามาจะไปที่บอกว่านะพ่อจะไปรับจับตู้ที่ทับบ้านเตอร์ทับเมรัต
โอ้แย่ตีนนะไก่ได้
นี่กิน
อืมชิคเก้นแมว ช้าง เสือ สิงโต อ่ามันยังก็บาด กระต่าย อู้เป็นปะแล้วอันนี้ไม่ได้คิดน้ำมทันเนี่ย มีอย่างก็ สมมติว่าแค่นข้าวอยากกินน้ำได้เสียวันนี้น้ำ
กินน้ำเลย
มาได้อยากกินน้ำน้ำเปล่าว่าได้ได water เอาเอา water เอา water อ่ะเอาเอา <laughs> water มาจะมาจากบ่มามาพี่แม่แก้ให้มาอื้ออื้ออื้อดูอีตาจานเฮ็ดได้เฮ้อจุ ฮึบเฮ้อจุ เห็นว่าพอจานว่าห้าว่าเยี่ยมเยี่ยมที่ห้าว่าได้ก็เฮ้ยยัง
ใจที่กูด
โอ้ โอ้เก่งเก่งเก่งพี่น้องเลย อืมอืม very good อืม สุดยอด เตึ๊ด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 อ่ะยุ่งยุ่งไงแม่บันนึงอ่ะอ่ะยวกยั่วยวกยั่ว ยวกยั่วยวกยั่ว สิเอออืมเป็นเป็นเป็นเก่งแท้นี่วะได้ยังได้เบิดเนี่ยอ่ะเต้นเต้น เทเวิร์กเทเวิร์กตึ๊ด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 เด้ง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  ฮึดตึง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  โอ้ยอารมณ์ดีแท้มันนี่วะเพราะว่าหยุดเด้พี่น้องเลยหยุดยาวอารมณ์ดีขนาด เปิดคลิปมาสิงโตน้อยกินข้าวปลาลุง หลังจากไปรับมาแต่โรงเรียนเนาะหนาวหนาวพี่น้องเลยอุ้ยไม่รัดจนขี้มูกไหล สาดไปทั้ง หลังปะเตอร์อยู่ <laughs> หอนบ่ลูกมันเย็นก่อนเป่ากันแพงเป่ากัน อืมขี้มูกย่อยอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นหวัดบัดลูกและแม่แม่และลูก หลังจากไปรับสาวน้อยไปแต่โรงเรียนก็บ่ได้เปิดห้านเลยปะลุงเอ้ยเนาะ
แม่อยากได้ปลาไหนมาตลาด
เอ้ากินปลาและสลัดบ่แม่นบ่ลูกอ่ะ อ้าวอ่ะ เพียงเอิ้นปลาลุงกินแล้วไหม ใช้มีอย่างแน่ที่ได้กินนะบ่
มี มีตัวที่จับปลาจับไก่จับแครอท
โอ้มีบรอกโคลีกับปลากับไข่กับแครอทปลาลุงฟังชดินออกอยู่บ่เนาะ อ้ายมัมมัมมานี่มัมมัมมัมกูดบาย อืมเฮ็ดได้ เป็นได้รสชาติมันเป็นได้
แซ่บ
แซ่บอืม โดยปลาลุงเลยเนาะ หนาวพากันมาลี่อยู่ในบ่ได้เปิดห้านเลยเพราะว่าเปิดกะ เปิดได้ประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ปิดคือเก่านะพี่น้องก็เลยบ่ได้พาเพิ่นเปิดเลยมื้อนี้เนาะ รับมาแต่โรงเรียนน่ะไม่ดัดบ่สำบายแน่ก็เลย พากันดีอยู่ในโซฟาพี่แหละอุ่นแน่
จับจับจับ จับจับ
เยี่ยมบ่โด
จับ
เยี่ยมสบายดีปะลุงแน่โด
สบายดี
อืม <laughs> หมีบกินได้นี่เนาะนั่งหมีบนั่งกินจับเจือในครัว
ไม่รักมันบัตรละตัวดีอ่ะแม่
อู้ยลูกมากบ่ อู้คันมักโอ้ตะเฮียติกชงลูกละคันมักอ่ะเฮ็ดชูคันมักไม่ได้ไปตลาดไม่ได้ซื้อมาให้อีกเด้อเออกิน
ตอนนี้เลิกเชียนที่ไม่ได้จีชื่อให้บ่
แม่นเดี๋ยว
ไม่ได้แต่หนักแก่
เอาแก้บ่มันร้อนบ่ออกใช่ปะนี่ อยู่นอกมันหนาวเนาะ อืม พี่น้องเอ้ย
อาป้า
สาวน้อยนี่ค่ะ เอาปลาน้ำบ่อืมมาแม่จับให้มา อืมอุ้ยใส่เข่าใส่คือไม่ใส่เข่าน้ำ อ่ะมาครับ อืม
ไข่
ไข่น้ำเอาโอ้ย ขอไข่อยู่ในหังบ่
กูขวดถึงดาว
เออขอขวดของเรา
กูขวดใช่ไง
งองัว
กินกล้วย
งองัวกินหญ้า
งัวกินนุ่มตา
ตากินน้ำงัวสิเนาะ ตากินน้ำงัวกินไหมมัมไหม งองัวแล้วก็จอจอกจอจอกมายังจอจอก
เอาก็กินด้วย
จอจอกกินน้ำสิบ่ ว่ามันถือนี่กว่านี่ว่าจะเป่าตลกชายชายอันเตริดไปเด้อ
แล้วก็กินตด
ลูกพอจันเอ้ยเนาะ ลูกอีตาจันเอ้ยตลกเงียบไป เป็นคนบุยบุยเฮ็ดตลก โดยปาดูเนาะสบายดีสวัสดีเด้อ นั่งเบิ่งหลานกินข้าวเด้อแซ่บลุยลุย จะโอ้ต่อกันด้วย เดี๋ยวจูก็ได้ อยู่โรงเรียนเพิ่นสอนเต้นบ่มื้อนี้แม่เห็นเพิ่นสอนเต้นจับจับจับสิบ่ จับจนจับจนจับสิแหละ เห็นบ่
บ้าบ่เป็นบ่
เว้าได้ไหนไม่ได้เว้าบ่เป็นเนาะ นิ้วโป้อยู่ใส่นิ้ว
โปดูใจนูนยีเด้กูยีเด้บ้ามึง
อยู่นี่เด้อยู่นี่เด้แล้วก็มายังมานี่
ก็ไปยีบอกไปแต่แต่แต่ไปกดเด้อแต่ว่ายีบ้ามึงก็
โอ้อะสุขสบายดีบ่ สุขสบายทางกายและใจ ไปก่อนเด้อใช่ป่ะโอเคอะมานั่งพี่นั่งพี่นั่งพี่ไม่เอาหา อืบเฮ็ดอะไรก่อนเอาน้องให้
ใจ
ว่าภาษาอังกฤษ
อังกฤษก็มัด
<laughs> ถ้าว่าภาษาไทยเลยจ้ะขอบคุณค่ะขอบขอบคุณครับสิบ่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้าว่าผู้ชายจ้ะขอบคุณครับขอบคุณครับเนี่ยผู้หญิงว่าไหนก็
ต่อตุ้งค่ะต่อตุ้งค่ะ
เออ <laughs> เออไม่ดัดเดี๋ยวบ่จักเลยเนาะให้ป้าดุ้งชอนเด้อป้าดุ้งชอนไม่ดัดเด้อไม่ดัดไปอยู่อยู่ไทยหลายปีไม่ดัดยังบ่จักว่าขอบคุณครับก็ขอบคุณค่ะ <laughs> เชอรินไปอยู่ไทยบ่ไปว่าไปไทย ไปอยู่น้ำปลาลุงเนาะให้ปลาลุงเลี้ยงเนาะให้ปลาลุงเลี้ยงอยู่ฝั่งไทยบ่เนาะแล้วก็ไปเรียนอยู่ไทยเลย เอ้าปลาลุงว่ามาพี่ว่ะอย่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเวียนหัวเวียนหัว
บอก
บ่อยากไปติอยากเรียนอยู่ลาวบ่โรงเรียนยังดินไปเรียนน่ะเรียนหยังก็
เรียนคุณครูยุ้ย
โรงเรียนคุณครูยุ้ยบ่แม่นว่าโรงเรียนอันไซหยังนะ
ให้ประเถิด
เออ จักแท้นี่โรงเรียนหยังเจ้าเรียนน่ะ
โรงเรียนเจ้าประเถิด
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รัดถามเด้ออันเจ้าชื่อหยัง
อยู่อยู่ยิน
ชื่อจริงเด้
อยู่ยินดา
อยู่เรียนเรียนอยู่ห้องหยัง
ห้องคุณครูยุ้ย
อนุบาลหยัง
อยู่ว่านั้น
เออ เยี่ยมชื่อว่าโรงเรียนมาได้ใดก็โรงเรียนเจ้าอยู่นะ
โรงเรียนคุณครูยุ้ย
โรงเรียนไซหยัง
ใช่ประเถิด
เออ เยี่ยมเลยนี่
ไปเอานี่มากินได้ปะ
กินได้หนังมันคะแนนลูกกินกว่าซองหนึ่ง
ของของของจีของของของจีแปดของงาที่ของแง่ที่ทองของแก้ไปพีของแง่ไปของแก้ที่ไปต้องเป็นมินท่า
สองชิบเป็นเช้าป้าลุงใจสิขาดน้ำแดง <laughs> ว่ะ <laughs> ว่าไว้กันเนาะป้าลุงกับฟังน้ำบ่ทันแน่นี่ไม่ดันยังฟังบ่ทันโจะโจะโจะจึงโจะโจะจึงโจะอะไรว่านึกว่าว่าภาษาเวียดนะ <laughs> ช่องหนึ่งจองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่
ที่เฮ้ยของให้ไม่ให้ไม่อยู่
ว่าว่าฉันป้าดุงกับฟังน้ำบ่ทันเนี่ยเนาะป้าดุงว่ามันเว่าผิดกับป้าดุงกับฟังบ่เข้าใจเด้วันนี้แหละนะหนึ่งวัน
หกtwo สามสี่สี่ four ห้า five หกสิบแค่กระเวนเอ็ดเอ็ดเก้า nine สิบ ten
อู้เลยให้มักชิดเลยให้มักเท่นเลยวันนี้ให้มักเท่นเลยเท่นแล้วก็มายังเท่นแล้วก็อีอีหยังก็แล้วก็มายัง
ถ้าแล้วก็จีได้ทีนาจีน
<laughs> ไปไวแต่ว่ามายังก็ eleven twelve thirteen fourteen
fifteen
sixteen sixteen seven
eighteen
Seven ก่อนน่ะ
nineteen seventeen
เออ twenty ยังมานี่
seventy two
twenty one ก่อนเหรอ
seventy one seventy two
twenty
seventy three
โอ้ยป่าลุงเอ้ย twenty-three
ไม่ใช่ดี
twenty-four
เอาไปดู
twenty
five
twenty
six
twenty
seven
twenty eight
เอ๊ะ
twenty
กินข้าวก่อน
เอากินจะโอ้ขอโทษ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 เห็นโฆษณาลายใช่แล้วโอ้ยเนาะลืมไม่ได้กับเพื่อนพาลูกว่าวเราลืมเลยเพราะว่านี่ไม่ได้เห็นคลิป
หิวข้าวแห้งเลยอ่ะ
อุ้ยสาวคู่ไม่ได้ป้อนบ่สาวคู่ไม่ได้ให้กินบ่
บ่ พวกมันไหนป้อน
บ่แม่นสาวคู่ไม่ได้ให้กินบ่สะ
เพื่อนคุณครูโมให้คุณครูป้อนให้ตัวเองป้อน
เออใหญ่เด้อเด้เนาะไผสิให้คุณครูป้อนลูกเนาะ
แม่คุณครูบอกว่านายโอเล่
โดยได้แล้วคุณครูถามเจ้าว่าใด
คุณโอคุณบอกว่า
คุณครูถามเจ้าว่าใด
กินนอกไม่ต้องเอาคุณครูป้อนเชื่อนะแล้วก็
โอ้โดยโดคุณครูว่ากินโดบ่ต้องเอาคุณครูป้อนดอกเจ้าใหญ่แล้วสิเนาะ
อืม
แล้วแล้วคุณครูถามเจ้าว่า
ไอ้บิวนั่งว่าเจือแล้ว บิวยืนยังจะเจือแบบที่อะไร
เออเพิ่นบอกว่าเอ้ยบิวตี้ยังจับเจือสิบ่ อืมเอ้ยบิวตี้บ่นั่งจับเจือบ่ เชลินได้สะเชลินนั่งจับเจืออยู่บ่อืม
เข้า
กันว่าไผนั่งบ่จับเจือก็สาวครูก็สิบอกให้นั่งจับเจือสิติโอ้เป็นระเบียบเนาะ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะเข้าใหญ่โพดลูกอ้ออีอ้ออี ไผนั่งบ่จับเจือเพิ่นก็สิให้จับเจือเพิ่นว่าสิเด้ โดย
เนี่ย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 
อึบอึบอ้ามเครื่องบินเข้าปากบ่แงม กระดาษทิชชู่เกลื่อนอยู่ และเรื่องสาวครูถามเจ้าว่าอันเรื่องเต่านั้นว่าใดๆก็
เออมันอยากเต่าดูแบบ
อืมเพิ่นเว่าเซรินบ่ เออได้แล้วเพิ่นถามเซรินว่าได้ๆซะ
ก็ยิ่งหมกเต่าบ่ยิ่งหมกบาเลยแบบที่อะไร
โอ้สาวครูยุ้ยถามว่าเซรินออกเต้าหรอบ่โดยติ แต่แต่ว่าไม่นัดเห็นดูด อยู่ เดี๋ยวไม่นัดจะไปฟ้องครูยุ้ย
บ่
บ่ต้องปากแม่นบ่ สิเนาะ บอกครูยุ้ย สิเนาะ <laughs> กินได้หนึ่งเนาะกินได้หนึ่งว่ะ อืมเดี๋ยวนะเฮากินหลอดๆไปสิเนาะไม่ได้เอาเอานมให้เจ้ากินเอาไปซุมื้อนะเจ้าได้กินอยู่บ่ เออคันเจ้าบ่ได้กินนะจะบอกชาวครูยุ้ยเด้อ จะบอกชาวครูยุ้ยว่าชาวครูยุ้ยเอานมให้หลานกินแน่หลานอยากกินจุดๆๆได้นอนอยู่บ่มื้อนี้ดอกได้นอนเว้นอยู่บ่ มียุงอยู่บ่ อยู่ห้องไม่ได้นะมียุงมื้อนั้นน่ะไม่ได้ขอโทษด้วยนะกินแก้มดินสองตุ่มเด้อปลาลุงเอ้ย
คุณครูบอกอินว่าไปนั่งนุ่งอันนี้อะไร
เออเพิ่นถามดินว่ามันยังอันนี้น้ำแก้มนี่แล้วดินว่าเพิ่นได้ดอก
ลุงก็ไปเที่ยว้
โอ เพิ่นว่าดินบอกเพิ่นว่ายุงครบ
คุณครูบอกว่ามาจะไปที่บอกว่านะพ่อจะไปรับจับตู้ที่ทับบ้านเตอร์ทับเมรัต
โอ้ แย่ตีนะลูก อันคุณครูถามมามากับไผใช่บ่เพราะว่าคุณครูน่ะแปลกหูแปลกตาได้มื้อนี้เพราะว่าปกติเนี่ยแม่รัดสิขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งบางทีกับพ่อจันไปส่งสาวครูเพิ่นน่ะเคยเห็นแล้ว แต่ว่ามื้อนี้มีประตูเฮาไปส่งแล้วเพิ่นก็เลยถามว่ามากับไผมื้อนี้คือว่าหล่อๆว่าซะ คนมาส่ง <laughs> แม่นบ่ สาวครูบ่ได้ย่องประตูบ่ เออโอ้ยไปดัดเติมให้ซื้อใส่เนาะไปดัดย่องเอาเองซื้อใส่ มีหยังบางหยาบ่คบคน ไปแกะบางหยาน้ำใส อยู่โรงเรียนพุ่นบ่ได้มีบางหยาคือเรียนบ้านเฮาบ่ สาวครูบ่ได้พาไปเก็บบางหยาบ่ เอ้ยอยู่บ้านเฮาดินโรงเรียนน่ะสาวครูพาไปเก็บบางหยาเนาะป้าครูเนาะป้าครูพาไปเก็บบางหยาถอดบางหยาแกะกแกะกแกะ
เยอะเจ็บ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 
<laughs> อ่ะกินดูล่ะกินกินไป มัมมัม
กับจิบ
พอจันมาบ่มื้อนี้เนาะ พอจันมาบ่มื้อนี้ไปสามคืนสี่คืนแหละป้าลุงเอ้ยเนาะ มาหาลินบ่ มื้อนี้บ่ ป้าลุงเพิ่นบอกอยู่ว่าบ่ให้แม่รัดระแวงพ่อจันเด้อพ่อจันมีผู้ชาวบ่มีดอกเพิ่นว่า เพิ่นพ่อจันบ่มีผู้ชาวดอกเพิ่นว่าสิ ดินสิเอาบ่ซะผู้สาวใหม่พ่อจันบ่เอาเนาะลูกเนาะ เอาแม่รัดคือเก่า เนาะ
ถ้าเอาตอนบานทุกเขาตับไปละ
แม่นป้าลุงว่าบ่มีดอกพ่อจันน่ะ
เวลา ห่อน
พ่อจัน
ห่อนดินห่อน
ฮักลิ้นว่ะเอาเป่า
ห่อนบ่
ฮ้อนค่ะ เออเออเออเป่าเป่าเป่าหั่นน่ะ กินมานี่มั่มมานี่
ขับมันกี่เย็น
อืมข้าวเย็นแล้วก็กินมั่ม
อัน
มื้อนี้ชาคูเพิ่นเอาหยังให้กินซะดุ
เอาแต่เข่งแต่ปุ่นยิกยาว
ว้ายเส้นจะปุ้นอีกแล้วป้าลุงเอ้ย
ไม่ต้องเบิ่งว่าแม่อันนั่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 น
งำมัน
กุ๊กลากุ๊กโอเคเข้า
อืม กินปลาแล้วมันเป็นอะไรก็
หัดมันฉลาด
อู้ลูกฉลาดนะพ่อดุ
แค่ ให้มันฉลาด
ฉลาดแล้ว
นี่ให้มันฉลาดอัน
กินแค่รอดก็ฉลาดบ่
นี้ให้ฉลาด
อู้มีแต่แนวฉลาดที่ดินกินนี่ ต้องฉลาดแน่เลยสาวครูให้ ให้เอาการบ้านเฮ็ดอีกวันนี้ต้องได้หมักชิปแน่เลย ระบายสีบ่รอบนี้เด้อ
บ่มันคิดว่าได้ไประบายสี
บอกป้าดุงแน่ว่าลิ้นนั่นหยุดเฮียนเป็นทิศเลยป้าดุงเอ้ยเพิ่นหยุดภาคเฮียน บอกป้าดุงแน่ว่าซ้ำนี่ซ้ำนี่ลิ้นบ่ได้ไปโรงเรียนน่ะ พักรวมๆทั้งเสาร์อาทิตย์แล้วเก้ามื้อพี่น้องเนาะวันที่ยี่สิบเจ็ดพุ่นจังได้ไปบัดนี้ อ่าหลังจากมื้อนี้ จนฮอดวันที่ยี่สิบเจ็ดก็สิเห็นดินทุกมื้อโดยที่บ่ได้ต้องไปโรงเรียนป้าดงเอ้ยเนาะลืมบอกแหละ ว่าสาวครูเพิ่นแจ้งการมาว่าพักเด้อ ผู้ปกครองว่ะ พาหลานน้อยมาวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดเด้อโรงเรียนปกติว่ะ
อัง
ระหว่างนั่นน่ะ
รายเรื่องของอันนั้นนั้น
หยุดว่ะ งำ ลูกปะบวงไว้นี่เด้อลูกบ่ปะไว้นี่ก็อย่าเด้ออย่ามันเปื้อนเด้อว่าลูกเหยียบไปเหยียบมาได้เอาบ่วงปะไปหั่น อ่ะเช็ดชูเช็ดเอาเอาหมดสิกินหอคนมานั่งพี่มานั่งพี่จะเหยียบหมอนบ่เหยียบเด้อหมอนเด้อ นั่งลงไป เอาแม่พัดลมค่ะ ชัดได้แล้วบ่ตัวสัตว์น่ะหมา ไก่ ไก่ ไก่ได้
กิน
อืมชิคเก้นแมว ช้าง เสือ สิงโต อ่ามันยังก็หมา กระต่าย อู้เป็นปะแล้วอันนี้ไม่ได้คิดน้ำมทันเนี่ย มีอย่างก็ สมมติว่าแค่นข้าวอยากกินน้ำได้เสียว่าได้น้ำ
กินน้ำเลย
มาได้อยากกินน้ำน้ำเปล่าว่าได้ได water เอาเอา water เอา water อ่ะเอาเอา <laughs> water มาจะมาจากบ่มามาพี่แม่แก้ให้มาอื้ออื้ออื้อดูอีตาจานเฮ็ดได้เฮ้อจุ ฮึบเฮ้อจุ เห็นว่าพระอาจารย์พรว่าในติ๊กต็อกอะเต็ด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 นั่นแหละ ฮึดเน็ตเน็ตเน็ต ให้ฉันวะ
นุ่มไหมนังค่ะ
มิ้ว ถามว่า ป่าเลยจ้ะป่าว่าในได้ป่า ฟิชจิบ่ หมูอ่ะ อืมโอ้จักบ่ได้เนาะ
ชัวขายเกิด
เสือท้ายเกิด สิงโต
ไอออน
ช้าง
อีฟิน
ม้า
อด
<laughs> เป็นแน่ถ้าว่าเป็นม้าลายเลยสิ ม้าลายจักบ่ สีอย่างก็
สีเขียว
หมูนั่นกับไก่ <laughs> เออเก่งแล้วชมว่ากินผักกินปลาฉลาดอีดีนี่ ฉลาดกลัวไม่รัดแต่นะ น้ำเปล่าน้ำเปล่าว่าได้ใดก็ลืมเลย
เต
water เขาว่า water สิบ่แม่นบ่ เจ้าอย่าเอาบ่วงไว้พื้นดอกเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา ถ้าหาจะกินน้ำส้มบ่ได้ใดก็น้ำส้ม
ไม่ใกล้ไก่อ่ะ
ไข่บ่ได้ แม่เบิดแต่ลูกกินเบิดปะแม่รัดแต่ เบิดแล้วเอากินปลาเอากะกินปลากับแครอททันเด้ อืม
คงไหนมันเจ็บแทบ
เอาป้าไปเทิงแหละว่าป้าไปเทิงบ่วงหั่น
คงไหนมันเจ็บแทบ
เลยให้มันแซ่บๆเนาะ
แทบแทบ
แซ่บๆอร่อยอร่อยบ่ดู
น้ำน้ำน้ำแครอท
อร่อยอร่อย
น้ำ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 หายใจตาย
อร่อยอร่อย
ตายตาย
กระต่ายแปลว่าแลบบูดเอ้าเต้นออกมาเลย แลบบูดสิบ่แม่นบ่
เล็บ
เล็บปิด <laughs> นึกว่าแลบบูดสินะ
เล็บปวด
<laughs>
เล็บปวด
สีชมพูแปลว่าหยังสีชมพู
พิง
สีเหลือง
เยอะ
สีดำ
บลัก
สีขาว
เยอะ
ไว้
ไว้
อืม สีหยังนะไปสีฟ้า
บู
หืมจักหมดแล้วอันนี้สีเขียว
ยิง
โอ้ยจักอ่ะทำไมเก่งอย่างนี้เนี่ยหาสียังก็ไปสีแดง
จี
สีแดงไง เลด
เก็บ
อ่า สีส้มสีส้มอันนี้ดินต้องจัก
เออเย็น
อืมถ้าว่าน้ำส้มออเรนจ์อย่างก็ที่ไม่ได้บอกนะ ออเรนจ์ ออเรนจ์อย่างนะถ้าเป็นน้ำส้ม อันที่ว่าจุดๆนะ ออเรนจ์อย่างนะ
ออเย็น
ออเรนจ์ออเรนจ์ขี้จู้ใช่ปะ <laughs> โมเมนต์ไม่ได้บอกหยอกกับแม่ดีๆนะ
เอ
จุดจูดสิไม่ได้บอกสินะ
จับ
อืมไม่ได้กระจักโบราณไม่ได้กระจักน้อยๆคันว่าจักหลายสิเอามาสอนดินในหลายอยู่แล้ว
ชื่อเบอร์ตัวไทย
หัวใจหัวใจถ้าเฮ็ดสิเป็นว่าใดๆก็เฮ็ดไปสิไปว่าใดนะ
I love you
I love you แบบสิเดี๋ยว I love you I love you ถ้าบอกรักแม่แล้วจ้ะ
แม่เด้อ
หึบอกดู
จับจับจับ
บอกบอกรักแม่นะ I love you ถ้าแม่รักบอกว่า I love you ดินบอกนะ
เจ้าบ่เจ้า
ใช้เบิดเอามาค่ะเอานี่เหลือปลากับข้าวให้ลูกกินไหม
ใจบ่เจ้า
มัมมัม
เจ้าบ่เจ้า
อิ I love you I love you ป้าลุงเฮ็ดเฮ็ดให้เฮ็ดให้เฮ็ด I love you ให้ป้าลุงดูเฮ็ดเด้อ เฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้ปะเฮ็ดปะ I love you ไปสิไปจะเอาขึ้นเทิงนะเอานี่สิขึ้นเทิงใช่ปะเอานี่โป้ขึ้นเทิงใช่ปะ อืม I love you ปิ้น <laughs> ว่าน้ำไหน I love you ป้าลุง
ไหนดูไปยุ่งอ่ะ
<laughs> เอามามามา ยาเลย
มาดู
เอากินกินกินคันยาเลยไม่น่าจะกิน
คนที่ดัดเบิด
อ่ากินแครอทเบิดผักกับเบิดไข่กับเบิดไม่น่ากับบ่สลัดแล้วสิเอาสมองใช้มาสอนดินมาดิ ไม่น่ากับบ่จักแหละเป็นชำใดสอนดินไปเบิดแหละ
กินปลาที่
หืม
กินปลาที่
อยากฉลาดนะอู้ชมว่านั่นเดี๋ยวมาสิจะกินฉลาดได้ไหม กินฉลาดฉลาดได้ไหมอยากฉลาดคือลูกนะ เอาข้าวในเดียวเริ่มไม่รัดอ้วนแล้ว
โอเค
<laughs>
เอาไม่ได้เอาก่อน
อ่ะ thank you so much สิบ่พอดว่าสิบ่อืมอืมอร่อย
อร่อย
ถ้าว่าเฮาเว้าเยี่ยมเยี่ยมสิเฮาว่าได้ก็เฮ้ยหยัง
จะที่กูด
โอ้ โอ้เก่งเก่งเก่งพี่น้องเลยอืมอืม very good อืมสุดยอด ตึ๊ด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 อ่ะยุ่งยุ่งให้แม่บัดนึงอ่ะอ่ะอ่ะยวกยั่วยวกยั่วยวกยั่วยกยั่วสิเอออืมเป็นเป็นเป็นเก่งแท้นี่วะได้ยังได้เบิดนี่อ่ะเต้นเต้นเทเวิร์กเทเวิร์กตึ๊ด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 เด้ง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 อึดตึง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 โอ้ยอารมณ์ดีแท้มันนี่วะเพราะว่าหยุดเด้พี่น้องเลยหยุดยาวอารมณ์ดีขนาดอืมอ่ะมากินมากินมากิน กินแล้วแล้วอาบน้ำนอนถ่าพระจันทร์แต่ถ้าพระจันทร์จะมาฮอดจากโมงประมาณสองสองสามทุ่มโมจักปลาดุงเลยเนาะเพอตอนนี้เป็นเวลา ทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มพระจันทร์น่ะสิฮอดบ้านเนาะถ้าเบิ่งกันพระจันทร์สิได้หยังเนาะรอบนี้หน้าเพิ่งไปน้ำได
ฮะ
อีหน้าเพิ่งน่ะไปน้ำพระจันทร์นี่เจ้าจักบ่พ่อน้องจุกไหนพ่อน้องอินเตอร์นะไม่ได้ให้รับไปน้ำพ่อได้ถือกล้องให้พ่อจันทร์เพราะพ่อจันทร์เราถ่ายเวียกเรา
มาแม่
โดยเราก็เลยเป็นถือตากล้องให้พ่อจันทร์พร้อมแล้วก็เราถ่ายไปอันช่องแล้วพร้อม
น้องก็ฮอดพอแล้วจี้
โดยเราคิดฮอดพอแล้วได้พอแล้วจังมามื้อนี้นะลูกเลยสะลูกบอกคิดฮอดพอว่าสะลูกชิ้นเด้อติไปตลอดเนาะชิ้นเด้อเนาะ
กินเค้กกับตาเบิดเด็กินผักกับเบิดเด็
ปะนะ
เออแต่ปลา
เรือแต่ปลากับบ่ฉลาดเด้อเอาไปไม่ได้กินบ่ไม่ได้จะได้ฉลาดติเอออ่ะนั่งลงนั่งลงให้ลาปลาลุงกัน
เราเด้อไปดูเอ้ยกินขี้หมาก่อนเด้อ
โอ้ยว้าวไปว้าวไปไม่ใช่ว่าไม่ใช่ดูกินขี้หมาพะเฮียนเว่าอ่ะกินขี้หมาว่าจะไม่ได้เอาเข่าให้กินจับเจือว่าแต่ขี้หมาอันนั่งจับเจือนั่งจับเจืออ่ะอ่ะอ่ะสบายดีปลาดุงงามๆเลยดอกหนูมือหนูมือ
อยากจะกิน
อ่าปะเจือปะเจือสบายดีเด้อปลาลุงเด้อ
สบายดีแล้วไปดูเอ้ยไปกินขี้หมาก่อนเด้อ
หมูว้าวไปซะนะพระสิไปกินขี้หมาบ่จ้ะบ่ขี้เดียดบ่
กินขี้หมาก่อนเด้อ
ไผพาบ่
ไปกิน
อยู่โรงเรียนหมู่พาเว้าบ่
อืม
ไม่ได้คือไม่ได้พาเว้าวันนี้อยู่โรงเรียนเว้าบ่
จี้ยิ้มดินน้ำเพิ่นแล้วแล้วแล้วดิน
มาไหน
เราดิดินนำดาวอะไรเราว่าคือมึง
อุ้ยไผเว้าน่ะ
เราเราดินดินนำดาวดาว
โอ้ยดินดาเราเราด่าดินบ่
บ่
ดินด่าเราบ่
ดินดาดินไม่ได้ด่าเราฮะมาข่าวมึงไอ้ไปเที่ยว
เราด่าดินบ่ดุ
บ่
ด่าไผซะ
ด่าทงดิน
เออเราด่าของดินอุ้ยบ่ให้ด่าเด้อเด้อของดินก็บ่ให้ด่าหมู่ก็บ่ให้ด่าเด้อคันว่าหมู่ด่าดินหมู่ก็บ่ต้องไป
คุณครูบอกว่านะหมูตู้ หมูตู้ลูกใช่ไหมเที่ยว
แม่นคุณครูเว้าเจ้าดื้อบ่ อ่าแม่ว่าดินบ่ได้ดื้อแม่รัดว่าซาอยู่นำแม่รัดนี่ดินเป็นคนฮู้อยู่ บ่ได้ดื้อดอกว่าลูกเอ้ยเนาะ โดยคันว่าลูกจะด่าหมู่แล้วลูกเด้อคันลูกไปคันว่าลูกไปดินน้ำหมู่แล้วถึงหมู่ด่าลูกไปบอกชาวครูเด้อชาวครู เท่านี้ด่าเฮาแล้วเพิ่นก็สิไปบอกเท่านั้นว่าบ่ต้องไปด่าหมู่เด้อลูกไปสิเด้เพิ่นก็จะไปสอนเด้เนาะ เวลาชาวครูสอนก็จะได้บ่ต้องมาเว้ากันมัน
ตัวเบานั่นหน่อย
เอ้าลูกอ่าเฮียแล้ว ถ่ายปลาดุงไว้เก็บก่อนบะนี่ ไปเก็บถ้วยเก็บจานก่อนเด้อปลาดุงเด้ออิ่มแล้วเอาหน้าไหมใช้วอเตอร์เอา
จุดนั่นปึ้ง
<laughs> ไปจ้าพี่น้องเลยเนาะ ขอ <coughs> ตัวไปหาอาบน้ำอาบในนอนก็นอนถาพระจันทร์ก่อนเด้อลาปลาลุงชำนี้เด้อ มื้ออื่นแต่ลำสิมาถ่ายคลิปให้ปลาลุงเบิ่งอีกเด้อหยุดยาวเลยดีลาดีดาได้บัดนี้เนาะ ลืมเด้อจักเลยหยุดยาวแบบหยุดแปดเก้ามื้อแบบนี้ต้องลืมชาวคู่ยุ่ยไปจัก
ดาดา
ติดติดติดหยวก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 
ไปจุด
<laughs> ดินตูดบ๊ายบายกันบ๊ายบายกัน
ไม่ได้กันแล้วจุดนะ
บ๊ายบายป้าลุง อืม